นั่งเด้อจ้า มาหาไผล่ะแม่ โอ้ นั่ง นั่งได้แม่ นั่ง เอาลงนั่งได้จ้า สบายดีพี่น้อง มาไปกินข้าว กินข้าวพี่น้อง แม่ติ่งไปตำบักม่วง บรรยากาศทุ่งนาพี่น้อง มื้อนี้เล่นทุ่งนา ทีมงานขึ้นไฟยังบ่ทันแล้ว อากาศร้อน มื้อนี้เพิ่นเฮ็ดค่ำๆ พ่อใหญ่ยุทธ เฒ่า เฮ้ย ต่อไฟเร็ว กินข้าว
มาหมอดมาเลยเด้
บ่เห็น โทรหาลาว
โทรหาได้มาหากันเหรอ
ฮะ
มาหากันเหรอนั่นทางนั้น
ไส มาจอดอยู่ไส
ทางอันเนี้ยทางนั้น
เรามาหาเจ้าแล้ว ต่อไฟ ต่อไฟ เอาไฟมา เอิ้นลาวมากินหรือจะไปกินพุ้น เอาเร็ว ฮ้อน
โอ้ ยังมาผิดนะ
ทั้งฮ้อนทั้งมดแดง ย่างใส่
ย่างออกมาสิ
อ๋อ ใส่เฒ่าขึ้นไปพุ้น ข้อยก็ล้มแล้ว แต่ข้อยบ่มีมือ ตำบักม่วงเด้นี่ คิดอยาก
มันคือสูง
ฮะ
สูงเด้อซั่นดอก
ก็ยังว่ามันเดี่ยงทางพุ้น มันแข้งทางพุ้น ครับ มากินข้าวละ พากันได้หยังกิน ได้หยังกิน <laughs> แม่ก็ตำบักม่วง เอิ้นลาวมากินข้าวติละเฒ่า มันสิไปกินนำลาว มันสิ
นี่ละ
ฮะ
นี่ละ
เอิ้นลาวมา
สูงกว่านี้นะ
มันเดี่ยงทางพุ้นเด้ มันแข้งทางพุ้น
แต่ก็แต่ก็แต่
เอาใส่หลายๆ ก็จมกันนะ เดี๋ยวบัดนี้ <laughs> ข่อยอยากหัวเสียงกัน รถแห่ รถแห่บ่ฮึ
แม่น เสียงลำโบ
รถแห่ของไผนี่ กะปะติเต กะปะติเต เตเต
ลำโบ
นี่พื้นที่ทุ่งนาพี่น้อง กว้างขวาง แต่ก็เป็นทุ่งนา อยู่กับบ่นุ่งเสื้อ
โอ้ ก็ฮ้อนเนาะเธอ เวลาเธอมาเธอก็ไม่ได้บอกฉันด้วย
อ๋อ
ว่าจะถ่ายคลิปถ่ายคลิปอะไร
อ๋อ สิเอิ้นมาแต่พ่อใหญ่หยุด <laughs> นุ่งเสื้อสิว่าจั่งซี้เนาะพี่น้อง พ่อหยุดเอ้ย นุ่งเสื้อเด้อ ว่า
ขออนุญาตใส่แบบฟรีสไตล์
เอาทอดเนื้อวางอยู่เบาะมานำ ทอดเนื้อวางอยู่เบาะมานำ ไม่ทันละ เอ้ย
ใส่เลย
วางอยู่เบาะนั่นล่ะ มืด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 พี่น้อง พื้นที่เรายังไม่เสร็จพี่น้อง มันแดดฮ้อน ห้องเอิ้นเสี่ยวเจ้า เอากินข้าวไป พี่น้องยังกินทอดไก่ โอ้ ทอดไก่ไป
ครับ สวัสดีครับ
เหลือยังบ่ครับผม เหลือยังบ่ครับ
ก็บ่มีหยังนี่แหละ
เพิ่นให้มาเบิ่งเพราะอันพี่น้องเฮานี่แหละ มาถึงมานี่แหละครับ ว่าขาดเหลือหยังบ่ เจ้าภาพเพิ่นมาเบิ่ง
ก็ได้ก็สิมีแต่น้ำทายาวังซั่นล่ะ
น้ำทานบ่ครับ
ครับ น้ำไหลนั่นดอก
บ่น้ำกินเฮานี่บ่
บ่ครับ น้ำใช้ แต่น้ำกินอยู่ฝั่งทางพุ้น น้ำกินเนาะ เขาหากินดอกบ่ยากหรอกครับ
ครับ ครับ
ก็สิขาดเหลือแต่น้ำใช้
มันเจ้าภาพเพิ่นพ่อใหญ่ ผมมาเบิ่งว่าไปเบิ่ง
อันนี้งานอิหยังก่อน เป็นอิหยัง
งานบุญเฮ็ดศาลาวัดนี่เหรอครับ
อ๋อ แต่ว่ามีเป็นเจ้าภาพ เพิ่นเป็น
เจ้าภาพเพิ่นเลยให้มาเบิ่งว่าพี่น้องหมอลำขาดเหลือหยังพี่น้องหมอลำเฮาสินะครับ
ครับ ก็สิบ่มีหยังดอกอ้าย บ่มีหยังดอก
ครับ ครับ
ครับผม ขอบคุณหลายๆ เด้อ
สุภาพเด้อครับเด้อ พอดีมาแต่แห่มากันครับผม ครับ ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ขาดเหลือแน่ก็ตั้งเงินแล้วว่าติ
โอ้ย ได้แท้แล้ว มื้อแลงนี่เหรอ
เออ
ติ๊บบ่ละ
ครับ ตั้งว่าแสนน่ะ สิได้แต่ผู้ใดคือเก่านั่นล่ะพี่น้อง
ก็สิได้แต่ผู้ใดล่ะบัดนี้ ผู้บ่ได้ก็สิท้องแห้งท้องเหี่ยวคือเก่าล่ะบัดนี้ <laughs> เว้าหยอกเพิ่นเด้อพี่น้อง อวยมาแม่เฒ่า นุ่งเสื้อ
ฮ้อนใจสิขาดอีหลีพี่น้อง ขอโทษขออภัยหลายๆ ไปติงคุ้มแม่ตะนุ่งตะเสื้อ
เอากะถ่ายคลิปก็ต้องนุ่งเสื้อแล้วเนาะพี่น้อง
เออ มันฮ้อนใจสิขาด เฮ้ย มาแม่ ย่างมากินข้าวแม่ ย่างมากินข้าวกับตำบักม่วงน่ะมา
ผู้ใดอยู่นำเพิ่นแน่
อยู่กับไผ
มาแม่อ้ายมากินข้าว
นี่แล้ว อยู่นี่แล้วนี่
เออ เอาไว้หั่นละ มาย่างมา
ผู้ใดอยู่นำเจ้า
อยู่กับผู้ใด
เอา อยู่หม่องใดล่ะนั่น
เออ บ่มีคนคบ มา มากินข้าวกับ
เออ ตำบักม่วง เฮาก็บ่มีคนคบบัดนี้ มากิน มากินข้าว
มา มาย่างมา
เฮาก็บ่มีคนคบคือกันล่ะบัดนี้ <laughs> ปูสาดดีๆ
น้ำออกจากบ้านมา
บัดนอนสิบ่ได้อาบอีกติบัดนี้ ขอบคุณเสื้อสวยๆ จาก FC ต่างแดน
ขวัญใจมหาชนกับรางวัล ดาวรุ่งลูกทุ่งหญิงยอดเยี่ยม คมชัดลึกอวอร์ด
บ้านฮัก FC ต่างแดน
ฮ้อนขนาดพัดลมเป่าอยู่สิยังวื้อมาบ่ได้ก็พัดลมพันนี้ก็ฮ้อนว่า
สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้า
มาแม่
สำหรับคลิปนี้
พอดีเลย
สำบายดีพี่น้อง